ขับรถมาฮอดสามแยกบ้านห้วยยางดำแล้วครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิกลับไปทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์คือเก่า ถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปทางอำเภอหนองบัวแดง พอขับรถเข้ามาในปั๊มปตท.หนองบัวแดงงานเข้าแล้วครับน็อตขันโช้คหลังรถของอ้ายกุนซือลูกซ้ายนะครับเนี่ยมันหายบ่ฮู้ว่ามันหล่นเสียตั้งแต่อยู่หม่องใด ขับรถเลาะต่อไปครับไปหาร้านซ่อมในอำเภอหนองบัวแดงสิมีร้านซ่อมบ่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเป็นวันหยุดร้านซ่อมสิหายากอยู่พอขับรถเข้ามาในตลาดสดเทศบาลตำบลหนองบัวแดงเลี้ยวขวามาตามทางเลยครับมาจอดรถถามแม่ค้าอยู่แถวตลาดสดหม่องนี่แหละครับแม่ค้าบอกว่ามีร้านซ่อมอยู่แถวแถวหน้าโรงเรียนอนุบาลหนองบัวแดงว่าซั่นขับรถเลาะมาแถวโรงเรียนอนุบาลหนองบัวแดงครับเลี้ยวหาร้านซ่อมครับเลี้ยวไปหม่องนั้นร้านปิดครับ <laughs> เอาคุยกันกับลูกสายเสี่ยวจังใดดีครับเนี่ยสิหาเลาะต่อไปทางใดอีกเนาะไปหาร้านซ่อมพอนั่งพักนั่งคุยกับลูกซ้ายจักหน่อยครับเหลียวเบิ่งไปทางแยกไฟแดงครับเหลียวเห็นรถสองแถวสายชัยภูมิหนองบัวแดงเพิ่นยังแล่นรับส่งผู้โดยสารอยู่คือเก่าครับสิหาโอกาสดีๆนั่งรถสายนี้จักเที่ยพอคุยกับลูกซ้ายตัดสินใจครับเลี้ยวขวาไปตามทางเลยครับทางไปอำเภอภักดีชุมพลมันต้องมีร้านซ่อมครับมาพ้อร้านนี้พอดีเลยครับเนี่ยร้านตาชัยเซอร์วิสเนี่ยเรากำลังเปิดร้านอยู่พอดีเลยขับรถออกมาจากสี่แยกไฟแดงหนองบัวแดงมาบ่ไกลนะครับมาประมาณ100เมตรนี่แหละพอใหญ่เราก็หาน็อตมาขันโช้คหลังให้กับรถลูกซ้ายครับเราคิดราคาแค่10 บาทเองครับพอขันน็อตกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดินทางกันต่อเลยครับเส้นทางที่จะไปอำเภอภักดีชุมพลเดินทางออกมาจากอำเภอหนองบัวแดงพื้นที่แถวๆนี้เป็นเขตตำบลลวงสิริอำเภอหนองบัวแดงถนนเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงหมายเลข2359ครับเริ่มต้นจากอำเภอหนองบัวแดงไปสิ้นสุดที่ตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลระยะทางก็ประมาณ76กิโลเมตรพอขับรถต่อมาอีกบ่ไกลครับฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านลาดใต้ครับมีป้ายบอกทางเห็นป้ายบอกว่าไปอำเภอภักดีชุมพล58กิโลเมตรไปจังหวัดเพชรบูรณ์170กิโลเมตรถ้าไปจนถึงจังหวัดนครสวรรค์ก็ประมาณ180กิโลเมตรครับพอขับรถต่อมาอีกครับเนี่ยข้างหน้านี่เป็นแยกไฟแดงครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าไปในอำเภอหนองบัวแดงคือเก่ามื้อนี้เฮาสิไปหาเลาะเที่ยวในอำเภอภักดีชุมพลกันครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจครับเพราะว่าบ่เคยมาถนนเส้นนี้จักเที่ยครับเดี๋ยวเบิ่งไปก็เห็นภูเขาปาดบรรยากาศดีสวยงามไปหาเลาะอำเภอภักดีชุมพลกันได้เลยครับขับรถไปตามถนนเส้นนี้สิผ่านหมู่บ้านใดแน่ผมก็รู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นแล้วขับรถมาประมาณ10กิโลเมตรครับฝั่งด้านซ้ายนี่ก็สิเป็นโรงเรียนคูเมืองวิทยาเหลียวเบิ่งไปก็น่าสิเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาของเขตพื้นที่แถวตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายนะครับเหลียวเห็นวิวภูเขาสวยงามครับเป็นภูแลนคายาวเหยียดเลยครับจากข้อมูลเห็นบอกว่าบ้านข้างหน้านะครับเป็นบ้านใหม่ห้วยกลทาครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางบ้านปากห้วยเดือมีทางข้ามเขาไปครับเลาะตามลำน้ำชีไป ไปทางบ้านชีบนครับเขตพื้นที่ตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเข้าเห็นบอกว่าพื้นที่แถวๆนั้นครับเป็นเขตรอยต่อของอำเภอหนองบัวระเวกับอำเภอบ้านเข้าผมต้องหาเวลาเลาะไปเที่ยวให้ได้ครับรู้สึกว่าสนใจพื้นที่แถวๆนี้แล้วพอขับรถมาถึงหมองนี่ครับฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นรพสตบ้านเมือดแอตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงอยู่พอต่อมาอีกครับข้างหน้านี่เป็นบ้านหนองแพงตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงอยู่คือเก่าครับยังบ่ได้ข้ามไปอำเภอภักดีชุมพลเลยไปครับขับรถเลาะชมวิวชมบรรยากาศถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านขวาก็จะเป็นทางเข้าบ้านหนองแพงถนนเส้นนี้ก็สิผ่านพื้นที่ของตำบลหลวงสิริตำบลคูเมืองตำบลท่าใหญ่และตำบลถ้ำวัวแดงครับเขตพื้นที่ของอำเภอหนองบัวแดงก่อนจะเดินทางเข้าอำเภอภักดีชุมพลพอมาถึงหมองนี้ทางด้านขวามือนะครับเป็นวัดเลิศประดิษฐ์บ้านโนนดูครับพื้นที่แถวๆนี้ก็ยังเป็นเขตพื้นที่ของตำบลคูเมืองอยู่พอเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายมือนะครับเห็นวิวภูแลนค้าสวยงามคักอีหลีครับมื้อนี้พอมาถึงหมองนี้ครับเป็นบ้านใหม่ห้วยกนทาตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงขับรถเลาะเบิ่งบรรยากาศบ้านใหม่ห้วยกนทากันครับเห็นบอกว่าทางไปด้านซ้ายมือของผมนะมีทางข้ามไปทางอำเภอบ้านเข้าอำเภอหนองบัวระเวก็ได้ถนนเส้นนี้เบิ่งจากข้อมูลในแผนที่ครับบ้านห้วยกนทาน่ะถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เติบเลยล่ะครับขับรถออกจากบ้านห้วยกนทาครับมุ่งหน้าที่ไปทางอำเภอภักดีชุมพลเลยประมาณ20กว่ากิโลเมตรครับสิผ่านหมู่บ้านได้แน่ก็โปรดติดตามชมกันได้เด้อครับไปเลาะไปเรื่อยๆไปทางอำเภอภักดีชุมพลกันครับ